มากเราถึงได้จัดตั้งรัฐบาลและเราก็จะจัดตั้งต่อไปถ้าเราได้เสียงข้างมาก ที่ประชาชนให้การสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ เพราะฉะนั้น ทุกท่านที่มาในวันนี้นั้น ผมมีความเชื่อมั่นว่าทุกท่านเชื่อมั่นในพรรคพลังประชารัฐและบุคคลในพรรคพลังประชารัฐทุกคนในการที่จะทำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านสส ว่าที่สส โบ๊ท เบอร์สาม โบ๊ทเบอร์สาม โบ๊ทเบอร์สาม โบ๊ท เบอร์สาม โบ๊ท เบอร์สาม โบ๊ท เบอร์สาม